แฟนๆกรี๊ดสนั่นฝ่ายชายลงสตอรี่รูปแมท ภีรนีย์หลังมีภาพหลุดควงหนุ่มใหม่เที่ยวหัวหิน เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮากันเลยทีเดียวหลังมีภาพสาวแมท ภีรนีย์ควงหนุ่มคนใหม่เที่ยวภูเก็ตดูสนิทสนมดูแลกันเป็นอย่างพิเศษแต่อย่างไรก็ตามทางด้านสาวแมทก็ยังไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวใดๆกับเรื่องราวดังกล่าวล่าสุดเมื่อเข้าไปส่องใน ไอ จี สาวแมทก็มีการลงภาพของตัวเองเท่านั้น และก็มีทางด้านชาวโซเชียลเข้าไปคอมเมนต์กันมากมายเลยทีเดียวหลังสาวแมทโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าเบื่อคิดแคปชั่นขอคิดถึงแต่เธอ คอมเมนต์ชาวโซเชียลอาทิเช่นเห็นหน้าหนุ่มในข่าวยาวนะใครนะ น่าจะคนแวบๆก่อนหน้านี้ดีใจกับรักที่สดใสเขาลงรูปคุณแมทในสตอรี่ด้วย